สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Cooking&grill wit Alex กันอีกนะครับ วันนี้พาท่านมาทำ ซี่โครงหมักน้ำผึ้งโพรง นะครับน้ำผึ้งสดๆจากรังเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการหมักนะครับ มีส่วนผสมอะไร จะแจกแจงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ที่ออกคลิปไปทุกอย่างเราจะ เขียนไว้ทั้งหมดนะครับ เผื่อว่าท่านจะนำไป ปรับยุคปรับใช้นะครับ ด้วยความยินดี นี่วันนี้เราจะอบกันสักถังอีกนะครับ ลูกค้าขอร้องมานะครับ ซี่โครงอบน้ำผึ้งเราก็จัด นะครับ วันนี้ก็ 4-5 เส้น พร้อมกับหมู3ชั้นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ซี่โครงหมูนะครับ นี่เข้ามา 3-4 กิโล 3 กิโลกว่านะครับเนี่ย และนี่หมู3ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะอบพร้อมกันเลย หมู3ชั้นเราจะแยกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับอบกรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อในกันหน่อยดิ นี่ครับ3ชั้นนะครับ นี่สวยนะครับ เราทำทุกอย่างนะครับ request กันเข้ามาได้นะครับ โดยเฉพาะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่อยากทานบาร์บีคิวปรึกษา Cooking&grill wit Alex นะครับ เรายินดีทำให้ท่านได้ทานนะครับ นี่ วันนี้ก็เลยเลี้ยวกลับมาบาร์บีคิวมาอบปิ้งย่างกันอีกนะครับ ออกคลิปลูกมะกอกไป ออกคลิปไปปลาย่าง ปลากระเบนย่างแกงใบราไปฝากทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจกัน ที่ร้านเงียบไม่ต้องถามนะครับ ร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะอบกับถังเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันสวยนะครับ สวยสวยสวยมากสวยมาก วันนี้ทำซี่โครงอบน้ำผึ้งโพรงนะครับ สูตรของ Cooking&grill wit Alex ไม่ตายตัวนะครับ เราจะพัฒนาสูตร Create สูตรอยู่เรื่อยนะครับ เรา ทำ มาตลอดนะครับ เรื่องอาหารการกินไม่ต้องห่วงนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้หรือท่านจะ กำหนด เครื่องปรุงขึ้นมายังไงก็ดูแนวทางไปแล้วก็ยินดีนะครับ เรายินดีนี่ สองอย่างนี้วันนี้เราอบกันนะครับ ก่อนอื่นเราไปทำเครื่องปรุงนะครับ หมักกันให้เรียบร้อยแล้วก็มาทำการย่างกันนะครับ เอากันอีกสักตั้งวันนี้ตามใจลูกค้ากันหน่อยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สั่งกันเข้ามานะครับ Cooking&Grill หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะมีความสุขในการกินนะครับ วันนี้เราจะอบกับน้ำผึ้งโพรงนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ มาครับท่านผู้ชมเรามาล้างทำความสะอาดซี่โครงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวทำการหมักกันเลย นี่3ชั้น ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ให้สะอาด นี่ซี่โครงเดี๋ยวเราก็ตัดแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับนี่พวกพังผืดอะไรพวกนี้เอาออกให้หมด ตัดแต่งนะครับ ปกติย่างเราก็อบแล้วก็น้ำมันรีดออกหมดนะครับ ใช้เวลาไม่นานประมาณ40 นาทีก็สุกหมดนะครับ นี่เอาออกเลยอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมนี่เรามาถึงขั้นตอนการหมักกันแล้ว นี่ล้างทำความสะอาดนะครับเราตัดส่วนมันออกไปบ้างนะครับตกแต่ง นี่ออกมาอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราหมักกันเลยครับ นี่3ชั้นเราแยกไปนะครับเราไม่หมัก คนละสูตรกันกับ อบกรอบนะครับ อ่ะทีนี้เรามาถึงซี่โครงแสกอย่างนี้เลยครับ เอามีดลงอย่างนี้เลย เวลาเราหมักจะได้เครื่องจะได้เข้าไปนะครับ แสกอย่างนี้เลยครับ ท่านผู้ชมมาทำส่วนผสมที่จะหมักซี่โครงอบน้ำผึ้งโพรงกันวันนี้ นะครับ3 เกลอแต่เราใช้แค่2 เกลอวันนี้กระเทียมพริกไทยดำ นะครับ ส่วนรากผักชีไม่ต้องเราใช้ใบมะกรูดแทน นะครับเป็นสูตรของ Cooking and Grill with Alex นะครับ ตามเลยครับ ท่านผู้ชมเรามาดูส่วนผสมกันหน่อยครับ นี่คือ3 เกลอ แต่รากผักชีเราไม่ใช้วันนี้นะครับ Cooking and Grill ดัดแปลงมาใช้ใบมะกรูดนะครับตำพอแหลกอย่างนี้เลยครับ ตามไปด้วยน้ำมันหอยนะครับ3 ช้อนโต๊ะโดยประมาณอยู่ที่วัตถุดิบด้วยนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะขนาดช้อนโต๊ะก็โอเคนะครับ เกลือ นะครับ ผงรสดี เหล้าสาเกนะครับเหล้าปรุงอาหารนะครับ น้ำผึ้งส่วนสำคัญเลยตัวนี้หัวใจหลัก ที่ลูกค้าสั่งเข้ามาว่าอยากกินซี่โครงอบน้ำผึ้งโพรง วันนี้ Cooking เลยจัดตามคำขอนะครับ เดี๋ยวเวลาเราอบปุ๊บเวลาว่างก่อนจะสุกเราไปดู บริเวณที่ ชาวบ้านก็เลี้ยงผึ้งกันผึ้งโพรงนะครับ เดี๋ยวไปดูพาท่านไปดูก่อนที่ซี่โครงจะสุกนะครับ อ่ะเรามาหมักกันเลย มาครับเริ่มหมักกันเลยดีกว่าครับนี่ ที่เราตำ บอกท่านว่า3 เกลอนะครับ รากผักชีเราไม่ใช้ตามหลักมันต้องเข้า3 เกลอก็คือกระเทียมพริกไทยดำรากผักชีแต่วันนี้เรามาเปลี่ยนจากรากผักชีมาเป็นใบมะกรูด นะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ นี่เราประมาณ3 ช้อนโต๊ะนะตัวนี้เพราะว่า ซี่โครง 3-4 เส้นวันนี้ 4-5 เส้นนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ไปเลย เกลือครับ แบ่งครึ่งก่อน นะครับ ผงรสดีครับใส่ไปเลย น้ำผึ้งครับใส่ไป ประมาณ2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะอย่าให้หวานนำนะครับ คือบาร์บีคิวหรือว่าปิ้งย่างปิ้งอบย่างอย่าให้หวานนำนี่ส่วนสำคัญที่จะทำให้สุดยอดของความแซ่บของความอร่อยนะครับเหล้าสาเกใส่ ทีนี้เราก็ละลายเลยครับท่านผู้ชม ละลายนะครับสูตรนี้สามารถนำไปเป็นอาชีพได้นะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ สนใจที่จะทำขายนะครับ ลูกค้ากลุ่มตลาดนัดหรือว่า แถวบ้านจัดสรรอะไรผมคิดว่าเป็นกับแกล้มอย่างดีนะครับแล้วอร่อยด้วยนะครับ สูตร Cooking and Grill with Alex ไม่ตายตัวนะครับเราพัฒนาสูตรอยู่เรื่อย ท่านไปทำดูนะครับแล้วก็ชิมดูก่อนที่จะขายให้คนอื่นเขากินนะครับ ทุกอย่างเลยครับอาหารเราต้องปรุงแล้วเราต้องชิมเราต้องกินได้ด้วยถ้าเผื่อเรากินไม่ได้คนอื่นเขาจะกินได้ยังไง นะครับนี่ละลายเรียบร้อยครับนี่ หอมมากๆเลย เดี๋ยวเราชิมกันหน่อยดิชิมน้ำผสมก่อนนี่ชิมได้ทุกอย่าง Cooking and Grill สุดยอด เดี๋ยวทำการหมักกันเลย ครับ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงทำการอบกันเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยครับ นวดนวดหน่อยนะครับนวดให้เครื่องปรุงเข้าไป นี่ทำการนวดซี่โครงซะหน่อย หอมมากครับ เสร็จเราทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไปอบกัน ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปจัดการดูที่อบที่อะไรกันก่อนนะครับทางนู้นนะครับ นี่ ได้เวลากันแล้ว เรามาดูกันหน่อย นี่วันนี้อบกับตัวนี้เลยครับตัวใหญ่ เดี๋ยวเราทำการอบกันเลยนะครับเดี๋ยววัตถุดิบลง นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ และใช้เวลาไม่เกิน40นาทีนะครับ เดี๋ยวเราอบเสร็จ อะไรเรียบร้อยจุดไฟเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชม วิธีการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ แล้วก็กลับมาดูหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการอบกันเลย นี่ครับท่านผู้ชมเราเอาวัตถุดิบลงแล้วนะครับเดี๋ยวทำการอบกันเลย เดี๋ยวได้ส่งกันประมาณ3 โมงตรงนี้นะครับนี่ก็ บ่ายโมงกว่าแล้ว นี่ครับซี่โครง นี่4เส้นตกประมาณ3กิโลกว่านะครับในถังนี้วันนี้4กิโลกว่าๆนี่3ชั้นนะครับเราตัดแบ่งครึ่ง สะดวกต่อการอบนะครับนี่อบกรอบตัวนี้ นะครับ เราหมักไม่เหมือนกันกับซี่โครง นี่ ซี่โครงนะครับ เราหมักไปครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้ นี่ เดี๋ยวทำการอบประมาณ40นาทีน่าจะสุกหมดนะครับ เรามาปิดฝากันดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ20นาที นี่ มาครับท่านผู้ชมช่วงที่เรารออบซี่โครงหมูอยู่กว่าจะสุก20นาทีเดี๋ยวเรากลับไปดูกัน มาดูผึ้งกันก่อนนะครับที่เราเอาไปอบ เอาไปหมัก ซี่โครงหมูที่อบกันวันนี้นะครับ ผึ้งโพรงเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือผึ้งโพรงนะครับที่ เขาเลี้ยงนะครับเนี่ย ทำด้วยขอนไม้บ้างไอ้ ท่อใยหินนะครับนี่ทำหลังคาด้วย นะครับเนี่ยคือเขาจะจับมาเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับนี่ หลังนี้ นะครับนี่รูเข้าไม่ใหญ่นะครับ เป็นแถวเลยริมรั้วนะครับเลี้ยงธรรมชาติจับเขาเรียกว่าจับอะไร ตัวนางพญามาไว้แล้วก็จากนั้นมันก็ นำทีมเข้ามาเลย เดี๋ยวเราเดินดูกันเลยเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่ อยู่ริมๆอย่างนี้เลยธรรมชาติพอถึงเวลาก็จะไปหาเกสรนะครับท่านผู้ชม หาเกสร มาเลี้ยงมาทำน้ำผึ้ง ที่เราเอาไปอบ ที่เราไปหมักใน ซี่โครงนะครับ นี่เลยผึ้งโพรงอย่างนี้เลยครับ นี่คือชุมชนนะครับในชุมชนเลี้ยง ตลอดนะครับ ท่าน มาเที่ยวสมุยก็ถ้าต้องการ จะมาดูว่าวิธีเลี้ยงผึ้งโพรงเป็นยังไง ติดต่อมาได้นะครับมาชมได้ แล้วเผลอๆถูกช่วงไหนที่ น้ำผึ้งลงเยอะๆจะได้ชิมน้ำผึ้ง นี่เต็มไปหมดเลย นี่บินออกมาแล้ว นี่จะเป็น อย่างนี้เลยครับนี่ทำจากไอ้ต้นมะพร้าว นะครับผึ้งโพรงเรียกผึ้งโพรง นี่ครับพาท่านมาชมรังแล้วก็ชมน้ำผึ้งกันด้วยนี่ น้ำผึ้งแท้นะครับเนี่ยจับเดือนห้าน้ำผึ้งเดือนห้าน้ำผึ้ง เลี้ยงแบบธรรมชาติ สนใจน้ำผึ้งติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผ่าน Cooking and Grill with Alex จัดส่งให้เรียบร้อย เข้มข้น อันนี้เลยครับน้ำผึ้งนี้เลยที่เราเอาไปหมักซี่โครงหมูนะครับ สวยงาม มาครับท่านผู้ชมมาดูกันหน่อย20 นาทีผ่านไปโอ้ยความร้อนขึ้นเยอะ นี่หอมมาตั้งแต่ไกลเลยนี่มีช่องระบายความร้อนนะครับเนี่ย นี่เวลามันร้อนจัดอุณหภูมิขึ้นเยอะ เราก็จัดการลดด้วยการเปิดตัวนี้เลยนะครับ สะดวกนะครับตัวใหญ่นี่สะดวกมากรับงานทีละ ใหญ่ๆนะครับ คนเป็นร้อย200นี่ไม่มีปัญหานะครับ ทำความร้อนได้ดีนะครับเรามาดูกันหน่อยหอมมาแต่ไกลเลยนะครับ หลังจากเรากลับมาจากดูผึ้งแล้วมาดูกันหน่อย โอ้สุกแล้วครับสุกแล้ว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  สุกแล้วครับท่านผู้ชม สุกแล้วครับ นี่สุกแล้วครับเนี่ยโอ้โห20 นาทีนะครับเนี่ย แล้วกัน นี่ท่านดู สวยมากๆเลยหอมโอ้ นี่ใบมะกรูดเขียวๆอยู่นะครับ หอมนะครับนี่สุดยอดเลย นี่ โอ้อลังการงานสร้างมากเลยสุกเร็วมากไม่ถึง40 นาทีแป๊บเดียวเอง นะครับ นี่20 นาที ยังไม่เต็มเลย นี่จะสุกแล้ว ดูหมูหน่อยโอ้หมูสามชั้นก็สวยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราปิดฝากันต่อนะครับ กลับด้านเลยกลับด้านเลยกลับด้านเลย สุกแล้ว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  ซี่โครงหมูอบผึ้งโพรงวันนี้นะครับ น้ำผึ้งสดๆนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับแค่ตั้งกรวงตั้ง ที่พักไว้มันก็เข้าไปอยู่นะครับหลังจากเขาจับนางพญามา ให้เข้ามาอยู่ในกลวงก็เรียกกลวงภาษาใต้นะครับ นี่สุกแล้วเดี๋ยวเรากลับด้านกันเลยครับ สุดยอดมากๆเลยหอมจริงๆนี่ครับท่านผู้ชมเรากลับด้านแล้วนะครับนี่อุณหภูมิลดแล้วเหลือ150แล้วพอเราเปิดฝาไว้นี่ กลับแล้วนะครับกลับด้านแล้วกลับด้านแล้ว นี่กลับด้านแล้วสวยจริงๆหอมฮ่าชื่นใจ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  สุดยอดเลยครับ ออกเหลืองทองเลย สวยจริงๆนะครับ นี่ เดี๋ยวต่ออีก10-15 นาทีเราก็เอาออกเลยสำหรับซี่โครงนะครับมันจะได้กินแบบชุ่มฉ่ำนะครับ อย่าลืมนะครับถูกอกถูกใจคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ เพื่อสรรสร้างงานให้กับท่านผู้ชมได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ Cooking and Grill ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้โอกาสนะครับ ได้เข้ามาทำงานอย่างนี้นะครับใจรักชอบมากนะครับ เรื่องงาน present นี่ชอบจริงๆ นะครับก็ ขอขอบคุณนะครับขอบคุณอีกครั้งเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เอาออกจาก ถังแล้วกันนะครับ ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งโพรงครับ มาปิดฝากันต่อเลยครับ ต่ออีก10 นาที นี่ ปิดอุณหภูมิตัวนี้เลยปิดอากาศนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิขึ้นนะครับตอนนี้ก็ ลบมาเหลือเท่าไหร่เหลือ100แล้วนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปประมาณเกือบ200นะครับ เดี๋ยว10 นาที15 นาทีเรามาดูกันอีกนะครับ สุกแล้วก็เอาออกจากถังเลย เรามาดูกันอีกครับ10 นาที สุกหมดแล้ว เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาออกจากถังกันเลย สุกแล้วสุกแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม สวยมากๆเลยดู เยิ้มเลย สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซี่โครงหมู อบน้ำผึ้งโพรง นี่ท่านดูสิหอมจริงๆหอมมากๆเลยครับ นี่ ชุ่มฉ่ำ โอ้ย หอมมากๆเลย สุดยอดเลยครับเดี๋ยวเรารอหมู3ชั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวส่งให้ลูกค้าเลยพอเสร็จเรียบร้อยนะครับ สุดยอดอลังการเหลือเกิน หอมน้ำลายจะไหลแล้วครับ เดี๋ยวเรารอ3ชั้นนะครับแล้วก็จะได้แพ็คส่งลูกค้าเลยสุกเรียบร้อยนะครับสำหรับซี่โครงหมูอบ น้ำผึ้งโพรงวันนี้นะครับ Cooking and Grill with Alex นะครับทำกันอีก วันหนึ่งสำหรับซี่โครงนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถทำขายได้นะครับ เอาไป ทดลองทำแล้วก็ชิมดูแล้วก็ หรือจะไปพลิกแพลง ปรุงแต่งยังไงก็สุดแล้วแต่ท่านนะครับ ก็ขอให้ สำเร็จนะครับถ้าเผื่อคิดทำขึ้นมาขายได้นะครับนี่คือเป็นกับแกล้มอย่างดีเลยสำหรับซี่โครง นะครับ มาดูหมูอบกรอบกันหน่อยครับท่านผู้ชม เราต้องเอาออกหลังเพื่อนตัวนี้ กำลังจะกรอบอีกแล้ว นะครับ ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆนี่ดูครับ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่กำลังทำความกรอบครับเนี่ย เดี๋ยวก็สุกแล้วครับ นี่ มีปฏิกิริยาที่จะกรอบแล้วครับ อีก15นาทีน่าจะสุกเรียบร้อยนะครับ เราปิดฝากันต่อเลย ดูหมูกรอบด้านหน้ากันหน่อยนะครับนี่สวยมากๆเลย เลยครับเดี๋ยวก็สุกแล้วครับท่านผู้ชมหมูสามชั้นอบกรอบนะครับ เมื่อกี้ด้านหนังก็กรอบได้ที่แล้ว เรากลับด้านมาเป็นด้านหน้า ดูด้านหลังหน่อย นี่นี่เห็นไหมครับ กรอบแล้วครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรากลับด้านหน้านะครับ สุกแล้วก็เดี๋ยวเอาออกเลย นิดเดียวอีก5นาที10นาที มาครับท่านผู้ชมถึงเวลาที่ต้อง ตัดใส่กล่องแล้วก็พร้อมส่งเลยครับ นี่มืดมาแล้วเราต้องแย่งเอา นี่มืดเริ่มมืดแล้ว ตกทุกวันครับช่วงนี้ตกทุกวันไม่ได้ทำมาหากินกันแล้วยิ่งปิดอยู่แล้วร้าน ยิ่งหนักเข้าไปอีก นี่ฝนฟ้าก็ น่ากลัวเข้าฤดูฝนแล้ว นี่เรามาหั่น ซี่โครงกันเลยครับ นี่ จัดการหั่นอย่างนี้เลยครับ นี่เข้าช่วงระหว่างซี่โครง นะครับ นี่ติดซี่โครงอ่อนนะครับเนี่ยสุดยอดเลย เดี๋ยวเราชิมดูสักหน่อยดิ หอมมากครับท่านผู้ชมสุดยอดเลย นะซี่โครงอบน้ำผึ้งโพรง หอม สุดยอดครับ เงียบเลย เดี๋ยวเราส่งให้ลูกค้าดีกว่า นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็ ปิดท้ายด้วยการสับ ซี่โครงใส่กล่องแล้วก็ไปส่งให้ลูกค้า นะครับ ใส่กล่องแล้ว กระดูกอ่อน กระดูกอ่อน ซี่โครงติดกระดูกอ่อนอร่อยที่สุดครับ สุดยอดสูตรนี้ ลองมาทำกินกันดูนะครับ จะทำขายหรือทำอะไรก็ ทำยอดชิมเองก่อนถ้าอร่อยก็ปล่อยเลย นะครับ เต็มกล่องเลย ครับท่านผู้ชมนี่หมูกรอบนะครับ3ชั้น สุกเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็ตัดใส่กล่องเลย กิโลนึงเหลือแค่นี้กิโลนึง กรอบมากๆครับกรอบมากๆ นี่ดู ชิมดิชิม อ่อน นี่ครับท่านผู้ชมเราสับเสร็จเรียบร้อยนะครับ สินค้าพร้อมส่งนี่เราปิดกระดาษฟอยล์เพื่อให้เก็บความร้อนนะครับกว่าจะถึงมือลูกค้า นี่เป็นซี่โครงหมดเลยนะครับแถวนี้ พร้อมส่ง แต่นี่เป็นหมูกรอบนะครับ เป็นเหงื่อแล้วนะครับไม่ได้ คลุมกระดาษฟอยล์อันนี้เดี๋ยวต้องคลุมกระดาษฟอยล์หน่อย นี่ เห็นไหมซี่โครง เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งโพรงลูกค้า request เข้ามา ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนและก็อุดหนุน Cooking and Grill
with Alex นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณ ไปยัง ท่านผู้ชมทุกท่านผู้ติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ